มะตูมขาสภาพจิตใจตอนนี้ก่อนดีขึ้นแล้วใช่ไหมคะหลังจากที่เสีย
ก็ดีขึ้นตามลำดับครับดีขึ้นตามลำดับก็อย่างที่ทุกคนทราบอะมันเป็นเรื่องที่
กะทันหัน
เนาะ
กระทันหันครับแต่ว่าโชคดีที่ตูมก็ยังมีคุณแม่มีเพื่อนๆพี่น้องที่คอยแบบให้กำลังใจ
อืม
อย่างตอนช่วงที่ผ่านมาแบบเพื่อนๆหลายคนก็ค่อนข้างจะอยากจะเข้าหาเราเยอะบางคนก็เกรงใจอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากไม่รู้ว่าเราจะ feeling ไหนตอนนั้นเป็นยังไงบ้างมิตรภาพ
ใช่ คือตูมเพิ่งเริ่มกลับมาทำงานได้ วันที่3แล้วครับกลับมาทำงานเพราะว่าพอคุณยายไปกระทันหันตูมก็ cancel งานเลยเดือนหนึ่ง
อืม
cancel งานไปเลยแล้วก็เหมือนแบบอยู่กับครอบครัวใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็ไม่ได้รับสายใครไม่ได้ตอบไลน์ใครก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับที่ทำให้เป็นห่วงแต่ว่าตอนนี้กลับมาแล้วครับ
ตอนนี้ก็คือกลับมารับงานได้ปกติแล้ว
ปกติแล้วครับจริงๆเพิ่งทำงานที่เวียดนามมาด้วยครับก็เลยแบบ
อ๋อ
โชคดีที่แบบเรามีงานเข้ามามันก็ทำให้เราแบบยังโฟกัสไปที่เรื่องอื่นได้บ้างครับ
เหมือนช่วงความผูกพันของมะตูมก็คือกับคุณยายก็คือสนิทกันอยู่แล้วแต่ว่าเหมือนตอนคุณยายจากไปมะตูมก็ยังเหมือนแบบรำลึกถึงเหมือนสิ่งที่คุณยายทิ้งไว้ให้เราอะค่ะมีอะไรบ้าง
คือ อย่างที่บอกว่าตูมอ่ะ ก็แอบตอนแรกแอบน้อยใจว่าทำไมยายไม่บอกเราเลยนะว่าแบบเป็นลูคีเมียหรือว่าจะได้รักษาอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอมานั่งย้อนดูทั้งหมดนะครับคำพูดคำจาของยายจากในคลิปต่างๆนะครับ เราเลยรู้ได้ว่าอ๋อจริงๆแล้วยายเขาไม่อยากเป็นภาระของลูกของหลานจริงๆอ่ะแล้วเขาอยากจะใช้วาระสุดท้ายของเขา ทำรายการกับคุณจริงๆอ่ะมันสัมผัสได้ตูมก็เลยคิดว่านี่จะเป็นทางเลือกของยายที่เสียสละ คนหนึ่งครับ
เออ
หลังจากที่มะตูมบอกว่าคุณยายอยากไปออกรายการที่เวิร์คพอยท์อะวันนั้นน่ะความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ดีใจมากครับตูมเห็นภาพยายตูมจูงมือตูมไปสวัสดีพี่ดาวพี่เดือนสวัสดีแบบคนใหญ่คนโตใน Workpoint แล้วพูดว่าแบบฝากยายด้วยนะฝากหลานด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ายายชอบพี่หม่ำมากครับต้องบอกก่อนยายชอบนายโย่งยายชอบพี่หม่ำยายชอบรายการ Workpoint อยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่เขาได้ไปเหยียบ Workpoint และเป็นรายการสุดท้ายของเขาในชีวิตนี้ด้วยก็ถือว่าตูมทำหน้าที่ของตูมสมบูรณ์แล้วครับ
อืมให้บอก
วันที่เรานั่งดูตอนออกอากาศตอนนั้นความรู้สึกแต่มันไม่มีคุณยายอยู่ข้างๆแล้วอะค่ะมะตูม
โอ้แย่ครับวันนั้นแย่มากครับ
ต้องมีเพื่อนหรือมีคนคอยอยู่ข้างๆตัวอะไรไหมคะ
วันนั้นคุณแม่อยู่ครับอยู่คุณแม่สองคนก็ ตูมยังไม่ได้เห็นน้ำตาแม่เลยนะครับจนกระทั่งวันนั้นนะครับที่ตูมเห็นแม่ร้องไห้หนักมากก็ตูมเข้าใจครับเพราะว่าขนาดเป็นยายเราเรายังเสียใจเลยนะเขาเป็นแม่ลูกกันเลยอย่างเงี้ยครับ
อืม
สิ่งที่เยียวยาให้เราแบบเข้มแข็งแล้วกลับมาแบบว่า strong ต่อ move on ต่ออะไรเงี้ยค่ะคืออะไรบ้างคะมะตูม
คือพอยายไม่อยู่แล้วตูมก็ย้อนกลับไปดูผลงานของยายทุกๆ EP อะครับ ตูมเพิ่งจะมารู้ว่าแบบมันมีคำสอนสอดแทรกเยอะมากเลยแล้วมันมีประโยคนึงที่ยายเขาบอกว่า วันหนึ่งถ้าเกิดยายไม่อยู่แล้วเขาเชื่อว่าตูมอ่ะ อยู่ได้และจะกลับมาเหมือนเดิมกลับมาสร้างเสียงหัวเราะให้คนไทยเหมือนเดิมอะไรเงี้ยครับ มันมาเลยทำให้เรารู้สึกว่าที่ผ่านมาเวลาเราอาจจะไม่ได้กอดเราอาจจะไม่ได้หอมไม่ได้อยู่กับยายแล้วแต่ว่าถ้าเราคิดถึงเราสามารถกดเข้าไปดูยายได้เสมอเพราะคำสอนของยายจะอยู่ในใจเราตลอดไป
อืม
อืม ตูขออนุญาตถามย้อนกลับไป
เชิญเลยครับถามได้เต็มที่เลยพี่
วันที่ คุณยายเสียพี่อ้ำมีร้องไห้
อืม
แต่งงาน
โอ้ย พูดเรื่องพี่อ้ำจะร้องไห้
อืม
ครับพี่อ้ำน่ารักมากครับเป็นพี่สาวอีกหนึ่งคนที่ตูมแบบขอบคุณพี่อ้ำตูมขอบคุณไปแล้วนะครับแต่ก็ขอบคุณอีกทีหนึ่งที่แบบ พอพี่อ้ำทราบว่ายายเสียคือพี่อ้ำตูมหันมาอีกทีหนึ่งพี่อ้ำอยู่ที่วัดแล้วพร้อมกับเครื่องสำอางคือเขาก็อยากจะส่งให้คุณยายสวยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ขอบคุณพี่อ้ำแล้วจริงๆพี่อ้ำให้ยืมชุดให้น้องสาวด้วยเพราะน้องสาวตูมก็บินมาจากต่างประเทศกระทันหันไม่มีชุดดำพี่อ้ำก็แบบ
อืม
คือ ขอบคุณพี่อ้ำครับ
เหมือนเราเห็นเรื่องมิตรภาพตรงนี้เลยว่าที่ความเอ็นดูที่พี่อ้ำเขารักเรามอบมีให้เรามาตลอดก็คือตรงนี้มันพิสูจน์ได้เลยใช่ไหมคะมะตูม
จริงๆพี่อ้ำเขาเป็นคนที่จิตใจแบบเมตตาแล้วก็แบบช่วยเหลือเพื่อนๆทุกคนอยู่แล้วที่เขามีอยู่นะครับ ตูมดีใจที่ได้เป็นน้องคนหนึ่งของพี่อ้ำที่เวลาที่ตูมต้องการกำลังใจแล้วได้กำลังใจจากพี่อ้ำครับ
สิ่งหนึ่งที่ก่อนอันนี้เหมือนพักหลังที่เราไปออกรายการแล้วเราเสียน้ำตาคือการที่เรากลับมาแล้วสามารถกลับมาทำงานมอบความบันเทิงได้อะไรเงี้ยอย่างที่เราไปออกรายการของช่องวันหรือใดๆอะไรเงี้ยเราบอกว่าไม่เคยคิดว่าวันนี้เราจะได้กลับมายืนตรงนี้อะไรเงี้ย
ไม่ ถึงเราข้างกำแพงใช่ไหมครับ
ใช่ที่เราเหมือนแบบว่าไม่เคยคิดว่าเราวันหนึ่งเราจะกลับมายืนตรงนี้ได้อะไรเงี้ย
อ๋อครับ ใช่ครับตูมคิดว่าตูม จะไม่ได้เจอพี่ๆสื่อมวลชนแล้วด้วยอ่ะมันเจอครั้งสุดท้ายคือหน้าสน.อ่ะ
อืม
เออ มีช่วงหนึ่งคือ
มันคิดว่า
เรานอยตัวเองไปถูกไหม
มันนอยตรงที่แบบเราก็เป็นคนคนหนึ่งที่โอเค อาจจะหลงผิดไปบ้างอาจจะทำผิดไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอเรามาตกผลึกแล้วเราก็ยังเชื่อว่าเรายังรักตรงนี้อยู่ยังอยากทำตรงนี้อยู่แล้วพอเราได้กลับมาได้โอกาสที่สองมันไม่ใช่แค่พี่ๆในวงการที่หยิบยื่นให้มันเป็นพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนด้วยครับที่หยิบยื่นโอกาสให้ตูมตูมก็ดีใจครับ
แสดงว่าก่อนอันนี้เรามีถอดใจว่าฉันน่าจะหลุดจากวงการบันเทิงไปแล้วแน่ๆใช่ไหม
ครับ ก็มี มันไม่มีอะไรจีรังหรอกครับจริงๆเมื่อก่อนนะตูมคิดมาตลอดเลยว่าอุ้ยฉันเป็นคนวงการแล้วฉันเป็นศิลปินแล้วฉันเป็นดาราแล้วแต่ว่าพอเรามาตกผลึกอะพอเราหลุดออกไปอะเราถึงได้รู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอย่าไปยึดติดอะมันไม่มีอะไรแน่นอนอะวันนี้เราอยู่ตรงนี้ได้วันพรุ่งนี้มันอาจจะเราหลุดไปอยู่ที่หนึ่งก็ได้อย่างเงี้ยครับ
ใครดึงเรากลับมาอีกรอบหนึ่งให้เรามั่นใจอีกรอบหนึ่งว่าเราทำได้อะไร
คุณมดดำคชาภาครับ
มีคำพูดที่มดดำพูดแล้วฝังในหัวใจเราคือเรื่องคำว่าอะไรนะคะมะตูมที่เราเคยบอกกับแม่เขา
ไม่ต้องห่วงไม่ว่ายังไงกูไม่มีวันทิ้งมึง
พอเราได้ยินประโยคนี้มันเป็นข้างในเราใจมัน
จริงๆเมื่อวานมันเกิดพี่มดตุ้มก็พูดไปเยอะก็ ตุ้มคิดความรู้สึกว่าตุ้มอ่ะโชคดีจังเลยที่เหมือนเราแบบ สอบตกกับวงการนี้แล้วเราหลุดออกมาแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันมีแต่พี่ๆในวงการแบบยื่นบทข้อสอบใหม่ให้เราได้กรอกสมัครใหม่เข้ามาครับตุ้มใช้คำว่าตุ้มโชคดีที่ได้รับโอกาสนั้นและตุ้มจะทำมันให้ดีขึ้นกว่าเดิม
แต่จริงๆก็
พี่เอที่เป็นถ่ายรูปด้วยไง
อย่างเต็มที่เนาะมอบความบันเทิงมอบความสนุกให้กับทุกคนได้เหมือนเดิม
ครับ ใช่จริงๆจริงๆตูมกลับมาสนุก ร่าเริงสดใสได้ครับวันนี้ก็สนุกครับที่งานนี้ก็สนุกครับจริงๆการจากไปของยายตูมอยากให้มันเป็น ครูที่สอนนักเรียนที่ยังมีชีวิตอยู่พวกเราทุกคนตรงนี้ว่าสุดท้ายแล้วทำวันนี้ให้เต็มที่เพราะเราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้มันจะมาถึงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นมันถึงมีคำว่าใช้ทุกเวลาและนาทีกับคนที่คุณรักให้คุ้มค่าที่สุดครับ
ขอบคุณค่ะมาตูมอ่ะ